ตอนที่508โกรธแค้นสุดระงับ เหอจงเว่ยเป็นชนชั้นใดระหว่างมันกับฟ่านเสียนมีความแค้นเก่าก่อนถึงแม้ผ่านไปนานแล้วแต่ด้วยนิสัยจดจำความแค้นของฟ่านเสียนไหนเลยไม่ประทับรอยชื่อแทรกของคนผู้นี้อยู่ในใจอย่างลึกล้ำ คำนับต้า เสวียซื่อคำนับเสี่ยวกงแหย่เหอจงเว่ยก้มกายลงน้อมคำนับหูต้าเสวียซื่อหัวร้องพลางทำท่ายกแขนขึ้นเป็นความหมายว่าไม่ต้องมากมารยาทฟ่านเสียนเพียงมองดูขุนนางหนุ่มผู้นี้อย่างสงบในใจเกิดความคิดใคร่ครวญไม่หยุดหย่อน ต้นปีที่7ในราชการชิงหลีกองทัพซุ่มโจมตีฟ่านเสียนในหุบเขา เปิดโอกาสให้ฮ่องเต้เปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่ให้กับราชสำนักทรงเบิกตัวขุนนางหนุ่ม7คนเข้าวังชาวมหานครเรียกขานเป็นเจ็ดสุภาพชนในสุภาพชนทั้งเจ็ด ฉินเหิงเข้าร่วมก่อการ ถูกสังหารเสียชีวิต เหยียนปิงหวินประจำการอยู่ในสำนักตรวจสอบเตรียมรับตำแหน่งทีซือแทนฟ่านเสียนส่วนเหอจงเว่ย เป็นสายเลือดใหม่ที่ได้รับความไว้วางพระทัยจากฮ่องเต้เลื่อนตำแหน่งเร็วที่สุด หลังเหตุการณ์ก่อกบฏในมหานครฟ่านเสียนองค์ชายใหญ่เยี่ยฉงมีความดีความชอบอันดับหนึ่งปัญหาอยู่ที่ทั้งสามมีตำแหน่งสูงอยู่แล้วไม่สามารถเลื่อนตำแหน่งอีกแต่เหอจงเว่ยได้เลื่อนตำแหน่ง3ขั้นถือเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนคงมีแต่ฟ่านเสียนตอนแรกเข้ามหานครสามารถเทียบเปรียบได้ ไม่เพียงแต่ฟ่านเสียนทราบดีเหอจงเว่ยก็ทราบดีในราชสำนักล้วนทราบว่าคนผู้นี้ได้เลื่อนตำแหน่งราวติดจรวดเพียงเพราะฮ่องเต้ต้องการถ่วงดุลของฟ่านเสียนนี่ไม่ใช่เพราะฮ่องเต้ทรงระแวงสงสัยฟ่านเสียนเพียงแต่ขุนนางเรืองอำนาจเช่นฟ่านเสียนต้องมีขุนนางคอยถ่วงดุลไว้ เหอจงเว่ยแม้เข้าสู่สำนักจงซูเสิงแต่ยังควบคุมขุนนางจัวตูอี้ซื่อตึกตูฉาเอี้ยน เพราะเหตุนี้ตึกตูฉาเอี้ยนมีอำนาจสูงตามสร้างความกดดันแก่สำนักตรวจสอบ2 ปีนี้สำนักตรวจสอบกับตึกตูฉาเอี้ยนขึ้นโรงขึ้นศาลหลายครั้งส่งซือเหยียนกับเฉิงปอฉางฝ่ายกฎหมายสังกัดตึกที่8ล้วนทำงานจนหัวหมุน ฝ่ายกฎหมายเป็นหน่วยงานที่ฟ่านเสียนตั้งขึ้นมาใหม่เพื่อจัดการกับขุนนางอี้ซื่อของตึกตูฉาเอี้ยนที่มีฝีปากกล้าโดยเฉพาะ จากข้อนี้เป็นที่ทราบได้ว่าฟ่านเสียนไม่ชมชอบเหอจงเว่ย คนผู้นี้โค่นเยี่ยฟู่ของตนเองลงพ่อตา ทั้งลอบขัดคอกับตนเองประเด็นสำคัญคือภายใต้เปลือกนอกอันเที่ยงธรรมของคนผู้นี้ซ่อนความคิดฉกฉวยโอกาสไว้ฉายาบ่าวสามแซ่ก็ออกมาจากห้องหนังสือของตึกตระกูลฟ่านประตูใหญ่ของตึกตูฉาเอี้ยนก็ถูกฟ่านเสียนถีบทำลายทุกผู้คนต่างทราบว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านนึกดูแคลนเหอเจิงเว่ยที่สุดแต่ทุกครั้งที่เข้าประชุมหรือพบกันในสถานที่ราชการเหอเจิงเว่ยยังคงให้ความเคารพต่อฟ่านเสียนมีคำกล่าวว่ายื่นมือออกไม่ตบหน้าที่ยิ้มแย้มขอเพียงฝ่ายตรงข้ามไม่กระทบเส้นแบ่งของตนเองฟ่านเสียนย่อมไม่เหยียบย่ำมัน เหอเจิงเว่ยคล้ายดูออกว่าฟ่านเสียนไม่ต้องการสนทนากับตนเองจึงยิ้มอย่างอับจนปัญญาน้อมคนับต่อทั้งสองอีกคราจากนั้นติดตามบ่าวไพร่ที่ถือโคมล่าถอยออกห่างไป ฟ่านเสียนเฝ้ามองดูโคมดวงนั้นจวบกระทั่งไม่เห็นใบหน้าของคนผู้นี้ค่อยระบายลมออกจากปากคำหนึ่ง หูต้าเสวียซื่อที่ด้านข้างกล่าวเสียงอ่อนโยนว่า ใต้เท้าเฮ่อได้รับพระมหากรุณาแต่ไม่ใช่คนไม่ประมาณตนข้อพิพาทของทั้งสองฝ่ายก็เพียงทำตามหน้าที่ ฟ่านเสียนเห็นหูต้าเสวียซื่อพูดจาให้กับเหอเจิงเว่ยจึงเบะปากกล่าวว่า หากท่านยศบุตรีตัวเองแก่มันท่านยินยอมหรือไม่หูต้าเสวียซื่อทั้งขุ่นเคืองทั้งขบขันชี้หน้าฟ่านเสียนคราหนึ่งตอนนี้ในมหานครเกิดกระแสแต่งงานเข้า ตอนนี้ในมหานครเกิดกระแสแต่งงานช้ายกตัวอย่างซื่อจื่อของจิ้งอ๋องยังมีเหอเจิงเว่ยล้วนอยู่ตัวคนเดียวไม่ยอมแต่งงานหูต้าเสวียซื่อพลันยิ้มออกมาเอ่ยว่าเอ่ยถึงยาโถบ้านเราฟังว่าท่านรับคุณหนูตระกูลหวังเป็นลูกศิษย์อย่างนั้นคงไม่ถือสารับยาโถบ้านเราเป็นศิษย์อีกคนหนึ่งกระมัง ฟ่านเสียนงงงันวูบจากนั้นนึกถึงตนเองหลังจากรับหวังถงเป็นศิษย์สตรีก็เข้าห้องทรงพระอักษรไปถกเถียงกับฮ่องเต้ดำเนินแผนถอยอำพรางรุกจนฮ่องเต้มอบเรื่องรับพระชายาข้างให้กับองค์ชายใหญ่ให้ตนเองจัดการตอนนั้นยังนึกกระหยิ่มยิ้มย่องยามนี้พอฟังวาจาหูต้าเสือซื่อค่อยทราบตัวเองก่อเรื่องขึ้นอีกแล้ว ฟ่านเสียนโบกไม้โบกมือกล่าวว่านี่เป็นวาจาใดต้าเสือซื่อทรงภูมิปัญญาที่นาท่านก็ฉลาดหลักแหลมยังต้องการคนใช้การไม่ได้เช่นข้าพเจ้าไปทำอะไร หูต้าเสวียซื่อเห็นมันตอบปฏิเสธในใจนึกเสียดายอยู่บ้างในราช อะไรเนี่ย ในราชอ๋อ หน้าหายอ่ะ2 2นี่2 2 2 3เอ้า2 2 4หายไปไหน หายไปหน้าหนึ่งครับ โอ้พระเจ้าหนังสือหายไปหน้าหนึ่ง ขออภัยจริงๆมันหายไปหน้าหนึ่ง หายไปไหน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอฝ่ายหน้ามันหายไปหน้าหนึ่งเนาะ <coughs> ยามนี้ในความมืดหน้าประตูวังปรากฏโคมแดงนับไม่ถ้วนทุกผู้คนรับฟังคำสนทนาของหูต้าเสือซื่อกับเจ้าพระยาอายุเยาว์มีคนคิดเข้าร่วมวงสนทนาแต่ก็สำนึกตัวว่าไม่มีคุณสมบัติพอชั่วครู่ให้หลังฟ่านเสียนยืดตัวตรงพลันพบว่าบรรยากาศรอบข้างแปลกประหลาดอยู่บ้างต้องขมวดคิ้วพลางทอดถอนใจออกมาหูต้าเสวียซื่อทราบว่ามันได้คิดแล้วจึงแย้มยิ้มเล็กน้อยฟ่านเสียนไม่เคยทราบมาก่อนว่าหลังจากที่ฮ่องเต้ปราบกบฏเคยพิจารณาให้มันสืบราชบัลลังก์ภายหลังเหตุการณ์ก็ทรงลบความคิดนี้ไปจากห้วงสมองโดยเร็วแต่มันทราบว่าฮ่องเต้กำหนดนโยบายให้ใช้ตึกตูฉาเอี้ยนของเหอเจิงเว่ยคานอำนาจของสำนักตรวจสอบทั้งให้หูต้าเสวียซื่อดูแลสำนักจงสู่เสริงนำความมั่นคงมาสู่ราชสำนักหากดำเนินการตามนี้ราชชิงจะเกิดความสงบเรียบร้อยเป็นเวลา 20 ปีแต่ตอนนี้ฟ่านเสียนมีอำนาจคับฟ้าทั้งสนิทสนมกับหูต้าเสวียซื่อฮ่องเต้ได้แต่ดึงตัวเหอเจิงเว่ยเข้าสู่สำนักจงสู่เสริง หูต้าเสวียซื่อกล่าวเสียงอ่อนโยนว่าเจตนาของฝ่าบาทไม่ต้องการให้ขุนนางเบื้องล่างมีสภาพดุจน้ำกับไฟตอนแรกใต้เท้าเฮ่อเข้ามากำนับก็คิดผ่อนคลายบรรยากาศอันจือเป็นคนชาญฉลาดย่อมทราบว่าควรทำอย่างไร ฟ่านเสียนนิ่งเงียบปานงันไปภายใต้แสงโคมสาดส่องใบหน้ามันสงบนิ่งเมื่อปี ครึ่งก่อนมันเคยถีบประตูใหญ่ของตึกตูฉาเอี้ยนด่าทอขุนนางอี้ซื่อที่ขึ้นตรงต่อเหอเจิงเว่ยรอบหนึ่งชนชาวโลกเห็นว่าแต่เท้าเสี่ยวฟ่านกำเริบเสบสารไหนเลยทราบว่าภายหลังเหตุการณ์มันอยู่ในห้องส่งพระอักษรถูกฮ่องเต้ดุด่าจนหน้าเขียวคล้ำเรื่องนี้พิสูจน์ว่าฮ่องเต้ทรงปกป้องตึกตูฉาเอี้ยนเพื่อรักษาดุลถ่วงไว้พระองค์ยอมจ่ายค่าตอบแทนออกไปนับแต่วันนั้นเป็นต้นมาฟ่านเสียนทราบว่าตนเองควรทำอย่างไรและทำเช่นนั้นตลอดมาขอเพียงเหอเจิงเว่ยไม่กระทำเกินเลยไปมันจะไม่ลงมือด้วยอำมหิตแต่ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขว่าฟ่านเสียนสามารถสะกดอดกลั้นหากเหอเจิงเว่ยกระทำเรื่องที่มันไม่สามารถสะกดกลั้นอาศัยความสัมพันธ์ทางสายเลือดระหว่างมันกับฮ่องเต้บวกกับขุมกำลังของมันในตอนนี้ต่อให้ฆ่าเหอเจิงเว่ยในดาบเดียวหรือฮ่องเต้หากพระทัยให้ตนเองชดใช้ชีวิตให้กับขุนนางผู้หนึ่งด้วยหรือ หูต้าเสวียซื่อมองดูความมืดหน้าประตูวังถอนหายใจคำหนึ่งในใจนึกหวั่นวิตกแทนเหอจงเว่ยจากนั้นนึกถึงพระประสงค์ของฮ่องเต้เมื่อค่ำคืนก่อนอดขมวดคิ้วมิได้เมื่อนึกทบทวนดูใต้เท้าเฮ่อผู้นี้ยังไม่เลวหากว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านยินดีพระดำริของฮ่องเต้นั้นสามารถยุติความขัดแย้งระหว่างสำนักตรวจสอบกับตึกตูฉาเอี้ยนจริงๆทั้งหมดนี้ต้องดูว่าฟ่านเสียนยินยอมหรือไม่หูต้าเสวียซื่อเหลียวหน้าไปจับจ้องมองฟ่านเสียนอย่างลึกล้ำคราหนึ่งฟ่านเสียนกาบครุ่นคิดคำพูดหูต้าเสวียซื่อนี้เป็นฮ่องเต้ใช้สอยมันมาหรือว่าเป็นท่าทีของสำนักจงสู่เสิงจากนั้นขมวดคิ้วครุ่นคิดยามปกติถึงแม้เหอจึงเว่ยนอบน้อมต่อตนเองแต่ไม่คล้ายกับวันนี้ที่อ่อนน้อมเชื่อฟังถึงเพียงนั้นทุกประการนี้สืบเนื่องจากฟ่านเสียนกุมอำนาจใหญ่อยู่ในมือมันเป็นบุตรนอกสมรสคนหนึ่งเป็นผู้ดูแลสำนักตรวจสอบทั้งควบคุมท้องพระคลังนับว่าทรงอิทธิพลไปแล้วฟ่านเสียนพอนึกถึงพระทัยของฮ่องเต้ต้องเกิดความขุ่นข้องใจครุ่นคิดขึ้นหรือว่าตนเองมีบุคลิกมีชาติตระกูลสูงส่งก็เป็นความผิดประการหนึ่งหรือ หลังการประชุมใหญ่มีการประชุมย่อยสุดท้ายฮ่องเต้ทรงหารือกับองค์ชายใหญ่องค์ชายสามกับฟ่านเสียนอีกรอบหนึ่ง เมื่อฟ่านเสียนเดินออกจากเมืองพระราชวังก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนขออภัยต่อพ่อบ้านของตึกตระกูลหูที่รอตนเองอยู่ว่าวันนี้ทางบ้านมีเรื่องรีบด่วนการดื่มสุราหูต้าเสวียซื่อต้องเลื่อนออกไป เมื่อโดยสารรถม้ากลับบ้านถึงจือจิงพบว่าวันนี้เศร้าแหยนายน้อยคล้ายมีอารมณ์ดีไม่เบาดวงตาแฝงรอยยิ้มมุมปากเป็นเส้นขนดั่งเดือนเสี้ยวเมื่อนึกถึงเรื่องที่ภรรยาตนเองเฝ้าเร่งรัดมันต้องกล่าวอย่างระมัดระวังว่าเศร้าแหย ฟ่านเสียนเหลียวมองดูมันรับฟังบ่าวที่ซื่อสัตย์ผู้นี้กล่าววาจารับฟังอยู่ครึ่งค่อนวันค่อยเข้าใจที่แท้ภรรยาของเถิงจือจิงเห็นทางบ้านมีคนอาศัยบารมีฟ้าตระกูลฟ่านออกไปเป็นขุนนางเล็กๆพลอยคันที่หัวใจขึ้นมา ตอนนี้เถิงจือจิงกับภรรยาเป็นผู้ดูแลเรื่องเบ็ดเตล็ดภายในตึกตระกูลฟ่านฟ่านเสียนคาดคิดแต่แรกว่ามันมีความคิดเช่นนี้จึงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ตอนนี้เป็นปีที่9ในราชการชิงหลี่เมื่อสายไป5 ปีท่านออกไปก็ไม่มีอำนาจก็ไม่มีความหมายอันใด ถึงจือจริงจับใจความของฟ่านเสียนไม่ออกยิ้มอย่างกระดาษพลางปิดปากลงเมื่อมาถึงตัวตึกฟ่านเสียนเลิกชายเสื้อลงจากรถใบหน้ายังประดับด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยนบรรดาบ่าวไพร่สตรีรับใช้เห็นเศร้าแย้เกิดความยินดีพลอยยินดีเช่นกันพ่อบ้านสาม ตามติดอยู่ด้านหลังถึงจือจิงกล่าวเบาๆว่าคุณหนูหวังมาแล้วบอกว่าคิดกราบอาจารย์รู้จักอารมณ์ของเศร้าเหย่คงอนุมัติแล้วพวกเราต้องตระเตรียมอันใดถึงจือจิงกล่าวโดยไม่ขบคิดว่าคุณหนูหวังวันนี้แย่แล้ว พ่อบ้านสามนั้นกล่าวอย่างสงสัยใจว่าเพราะเหตุใดหรือถึงจือจิงหน้าดำคร่ำเครียดกล่าวว่าวันนี้เศร้าเหย่อารมณ์ขุ่นมัวอารมณ์ขุ่นมัวอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ถึงจือจิงสมกับเป็นคนชาญฉลาดดูออกตั้งแต่ตอนอยู่อ่าวต้านโจว่าฟ่านเสียนมีอนาคตอันเรุ่งโรจน์สมกับที่ติดสอยห้อยตามฟ่านเสียนนานที่สุดเรื่องราวเป็นไปตามที่เถิงจือจิงคาดคิดไว้เมื่อฟ่านเสียนเดินอย่างยิ้มแย้มเข้าห้องหนังสือไปไม่นานคุณหนูหวังป่าเถื่อนดุร้ายก็ร้องไห้โฮพลางวิ่งออกจากห้องหนังสือ หวังถงทางหนึ่งร่ำไห้ทางหนึ่งร่ำร้องด่าทอไม่ทราบว่าฟ่านเสียนกระทำเรื่องตนคนเทพล้วนข้างแค้นต่อนางอย่างไรหญิงสาวนางนี้คล้ายเห็นว่าห้องหนังสือนั้นไม่ได้อาศัยด้วยผู้คนจึงยกมือปิดหน้าร่ำไห้น้ำตากระเซ็นซ่านดุจไข่มุกหลุดจากสายที่ด้านหลังนางตามติดด้วยแม่ทัพใหญ่รักษาการมหานครซือเฟยซึ่งวันนี้เจียดเวลาร่วมทางมามันเดินออกจากห้องหนังสืออย่างโกรธแค้นปากพร่ำบ่นพึมพำคล้ายนึกไปถึงว่าฟ่านเสียนไม่ไว้หน้าตนเองด้วยถึงจือจิงมองดูพ่อบ้านสามที่ปากอ้าตาค้างกล่าวว่าอย่าได้ถามเราเราก็ไม่ทราบว่าในวังเกิดเรื่องอันใดรอจนเหล่าสตรีในบ้านทราบข่าวรีบรุดมายังห้องหนังสือค่อยทราบว่าฟ่านเสียนดุด่าว่ากล่าวคุณหวังโดยไม่ไว้หน้าเที่ยวหนึ่งสุดท้ายถึงกับลงแซ่ ทั้งหมดตื่นตระหนกยิ่งเห็นว่าครานี้ล่วงเกินกลุ่มเอี้ยนจริงไม่เบาโดยเฉพาะผู้ยิ่งใหญ่เช่นแม่ทัพใหญ่รักษาการมหานคร มาด้วยเรื่องของหวังถงเข้าวังเหอชิงอ๋องถือว่าให้เกียรติแก่ฟ่านเสียนอย่างสูง ไหนเลยจะคาดว่าฟ่านเสียนกลับไม่ไว้หน้าอีกฝ่าย รอยยิ้มบนใบหน้าฟ่านเสียนลี้ลับอยู่บ้างมันมองดูหลินว่านเอ๋อซือซือกับโยเจียจินจูภายในห้องกล่าวว่าไม่มีใดนี่เป็นเรื่องที่ตกลงไว้หากคิดเป็นศิษย์เราต้องถูกฟาดโบยส่องแส้ลบล้างความผิดที่กระทำไว้หลินว่านเอ๋อสุดลมหายใจคำหนึ่งครุ่นคิดว่าวันนี้เสี่ยงกงใช่เสียสติไปหรือไม่ที่ว่าฟาดโบยลงแส้เพียงเป็นเรื่องล้อเล่นไหนเลยลงมือจริงๆได้ฟ่านเสียนสลายรอยยิ้มกล่าวเบาๆว่าไม่ใช่เรื่องล้อเล่นโดยหลักคุณธรรมจรรยาต้องยึดถือปฏิบัติตามหลินว่านเอ๋อกล่าวอย่างอับจนปัญญาว่าแต่ว่าท่านไม่อาจลงมือต่อหน้าซื่อเซียงจินแม่ทัพแซ่ซื่อนางคาดเดาได้แต่แรกว่าในวังคงเกิดเรื่องอันใดฟ่านเสียนจึงระบายโทสะใส่หวังถง ทอดตาทั่วแผ่นดินผู้ที่สร้างความคุ้นแค้นแก่ฟ่านเสียนแต่อาจระบายออกคงมีเพียงบุคคลเดียวเท่านั้น ฟ่านเสียนกล่าวว่าคำพูดเหล่านี้เป็นจิ๋วจิ๋วอันประเสริฐของท่านกล่าวต่อข้าพเจ้าหลินว่านเอ๋อขุ่นข้องใจขึ้นมากล่าวว่านั่นเป็นบิดาของท่านนะทั้งที่สองสามีภรรยากล่าวถึง ย่อมเป็นฮ่องเต้ปัญหาอยู่ที่ถึงแม้ชนชาวโลกทราบว่าฟ่านเสียนเป็นบุตรนอกสมรสของฮ่องเต้แต่ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่กล้าบอกความจริงข้อนี้ออกมาฟ่านเสียนกับหลินว่านเอ๋อตอนอยู่บนเตียงกราบกล่าวจนติดบาดแต่ว่าในห้องหนังสือตอนนี้ยังมีบุคคลอื่นอยู่ด้วย โดยเฉพาะโยเจียจินจู่มีสีหน้ากระอักกระอ่วนไม่ทราบกล่าวกระไรดีหลินว่านเอ๋อทอดถอนใจทราบว่าตัวเองพลั้งปากไปจึงกล่าวเบาๆว่าที่แท้ฝ่าบาทรับสั่งอันใดท่านจึงโกรธแค้นถึงเพียงนี้ ฟ่านเสียนสั่นศีรษะฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าฝ่าบาทเตรียมจัดสมรสพระราชทานแก่รั่วรั่วโยเจียจินจูกรอกตาตรบหนึ่งและกล่าวว่านี่เป็นนับเป็นเรื่องอันดีนี่ฟ่านเสียนเหลือบมองนางแป๊บหนึ่งกล่าวว่าท่านเข้าใจว่าครั้งนี้ยังยกให้กับเกอเกอท่านหรือมันน่าเครียดเคร่งเครียดลงกล่าวว่าวันนี้ฝ่าบาทสอบถามข้าพเจ้าเป็นการส่วนตัวดูท่าคิดยกรั่วรั่วให้กับเหอจงเว่ยคำพูดพอกล่าวถึงกับสถานทั่วทั้งห้องจนเงียบกริบ หลินว่านเอ๋อใจเต้นระทึกขึ้นเกรงว่าฟ่านเสียนยามโกรธแค้นกระทำการอะไรจึงชิงกล่าวว่านี่จะได้อย่างไรนี่ไม่ได้คล้อยตามฟ่านเสียนแต่ทั่วทั้งตึกตระกูลฟ่านได้รับอิทธิพลจากฟ่านเสียนนึกดูแคลนเหอจงเว่ยโดยเฉพาะหลินว่านเอ๋อนางทางหนึ่งนึกถึงบิดาชราภาพถูกขับลงจากเวทีทางหนึ่งทราบจากปากคำฟ่านเสียนว่าครั้งกนนเหอจงเว่ยคิดพัวพันฟ่านเยว่รั่วเหอจงเว่ยเป็นบรรยาชนแห่งมหานครมันรักชอบฟ่านรั่วไม่ถือเป็นความผิดแต่ฟ่านเสียนกลับตั้งข้อรังเกียจวันนี้หลังจากหารือในห้องทรงพระอักษรฮ่องเต้รับสั่งถึงเรื่องสมรสพระราชทานฟ่านเสียนมีโทสะขึ้นมาทุ่มเถียงกับฮ่องเต้รอบหนึ่งสุดท้ายถูกฮ่องเต้ยกอ้างหลักการของเจ้าชีวิตขุนนางและความสัมพันธ์ฉันพ่อลูกสะกดเอาไว้ โยเจียจินจูย่อมต้องการให้ฟ่านรั่วรั่วเป็นพี่สะใภ้ของตัวเองไม่ว่ามองจากมุมใดต้องแย่งชิงให้กับพี่ชายตัวเองจึงกล่าวว่าเหอจงเว่ยผู้นี้ไม่มีใดน่าตื่นตะลึง ฟ่านเสียนเห็นโยเจียจินจูวิพากษ์วิจารณ์เช่นนี้อดหัวเราะมิได้มิมีความรู้สึกดีขึ้น สีหน้าฟ่านเสียนสงบนิ่งลงกล่าวว่าในสายตาของฝ่าบาทเหอจงเว่ยเป็นผู้ทรงภูมิปัญญายามนี้อยู่ในตำแหน่งสูงทั้งจงรักภักดีต่อพระองค์ย่อมคู่ควรกับรั่วรั่ว ซึ่งความจริงหากลบสายตาที่มีอคติไป ผู้คนส่วนใหญ่เห็นว่าใต้เท้าเฮ่อเหมาะสมกับฟ่านรั่วรั่วแต่ในความเป็นจริงโหจงเว่ยเพียงทำงานให้กับฮ่องเต้เป็นขุนนางที่จงรักภักดี แต่ว่ามีอีกเรื่องนี้ฟ่านเสียนขบคิดไม่เข้าใจฮ่องเต้ทรงทราบว่าครั้งกระน้อนตนเองเพื่อขัดขวางเรื่องการแต่งงานของฟ่านรั่วรั่วไม่เสียดายเรื่องการใส่ร้ายป้ายสีหลี่หงเฉิงสมควรไม่บังคับเรื่องการแต่งงานของน้องสาวของตนเอง แต่แล้วฮ่องเต้เตรียมยกฟ่านรั่วรั่วให้กับเหอจงเว่ย พระองค์มีพระประสงค์อันใดกันแน่ หลินว่านเอ๋อสงบเยือกเย็นลงแยกแยะว่าฝ่าบาทเมื่อสอบถามท่านเป็นการส่วนตัวย่อมทราบว่าท่านต้องคัดค้าน นี่เป็นการหยั่งเชิงดูท่านไม่ควรแข่งข้อต่อฝ่าบาทท่านไม่ใช่ไม่ล่วงรู้นิสัยใจคอของฝ่าบาท ท่านยิ่งคัดค้านพระองค์ยิ่งกระทำฟ่านเสียนกล่าวว่าข้าพเจ้าเพียงโกรธแค้นฝ่าบาทเลอะเลือนถึงเพียงนี้หรือเข้าใจว่าเมื่อบังคับให้แต่งงานในราชสำนักจะสงบไร้คลื่นลมเหรอมันมาเกิดความคิดแวบหนึ่งคล้ายค้นพบ อันใดดวงตาต้องทอประกายเย็นเยียบแค้นเสียงออกมาว่าข้าพเจ้าไม่นำพาเหอจงเว่ยหากว่ามันกล้ามาสู่ขอจริงๆข้าจะฟันมันในดาบเดียว จบตอน